สวัสดีจ้ะทุกคนแม่น้อยมีข้าวโพด เลี้ยงสัตว์เหลือเยอะเลย ที่เขาเก็บเกี่ยวไม่หมดนะแม่น้อยไปเก็บมาเหลือเยอะเลย อยู่ข้างล่างอีกหลายตะกร้าเลยนะหลายเข่งไม่ใช่หลายตะกร้า อันนี้คือแม่น้อยแกะเสร็จแล้วแม่น้อยก็จะใส่ในถุงถุงละแปดกิโลไปขาย อันที่เหลือเนี่ยแม่น้อยเห็นไปดูข่าวคุณอนุวัฒน์คุณหนุ่มอนุวัฒน์นะที่มา มาทำข่าวที่เพชรบูรณ์เรานี่แหละ เขาบอกว่าเขาสามารถทำป๊อปคอร์นได้เนี่ย แม่น้อยจะลองเอาไปแกะทำป๊อปคอร์น ลองดูมันจะได้ไหม เราดูนะ นี่ทุกคนแม่น้อยจะลองทำป๊อปคอร์น สอง เอาแค่นี้พอเนี่ยแค่นี้แค่นี้ก็เยอะแล้วเนี่ย ดูนะเน็ต มืดหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวแม่น้อยจะลองทอดดู ทะ แม่น้อยใส่น้ำมันลงไปนะ เห็นเห็นเขาใส่น้ำมันนะ เขาใส่น้ำมันก่อน เราไม่มีเนย น้ำมันตั้งน้ำมันให้ร้อน เขาบอกว่าน้ำมันเดือดแล้วให้ใส่ลงไปเลย คน แม่น้อยกลัว <laughs> คนเล็กน้อย คนเล็กน้อยแล้วก็ปิดฝาไว้เขาบอก ทุกคนได้ยินเสียงไหม นะ นะ นะมันได้ยินเสียงไหมทุกคน นะ เป็นป๊อปคอร์นจริงไหม ต้องให้เสียงมันหยุดคน เราเปิดไม่ได้นะอันตราย นี่ทุกคน มันเป็นป๊อปคอร์นจริงๆ <laughs> อุ้ยอุ้ยตายตายตายกระเด็นอยู่นะ โอ้โห โอ้มันยังมีกระเด็นอยู่ ปิดไฟก่อน ไม่น่ากลัว เอานั้น นี่ทุกคน เป็นป๊อปคอร์นอะไร <laughs> เป็นอยู่เด้อ มันยังไม่เหลืองดีเท่าไหร่เลย กลัวมันระเบิดก่อนไง นี่ทุกคนมันเป็นป๊อปคอร์นจริงๆ โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ ลองชิมกัน ทุกคนแม่น้อยลองชิม แม่น้อยโรยเกลือนิดนึงเนาะ มันออกแข็งๆนิดๆแต่ก็มันดีอยู่นะ ทุกคนสรุปแล้วผลออกมาก็มันอร่อยดีอยู่นะ มันมันดีแต่มันจะแข็งนิดนึง เพราะมันเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนาะ แม่น้อยโรยเกลือไปมันก็มันมันเค็มๆนิดนึงอร่อยดีอยู่นะ แต่ก็มันก็จะแข็งอยู่ อร่อยทุกคนสรุป โอเคอยู่ ผ่าน